ชยาสนาคาถาพุทธ ชิตวามารังสวาหานังจตุสัจจังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคน วันคืนล่วงไปล่วงไป เราก็อายุมากขึ้นมากขึ้น ทุกวัน เป็นธรรมชาติของ ชีวิต มนุษย์เรา โลกโลกเราก็หมุนทุกวัน เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวกลางคืน ร่างกายก็เปลี่ยนตามวัย เป็นธรรมดา พระพุทธองค์ท่านก็ พิจารณาเรื่องนี้ก่อนที่จะตรัสรู้ธรรมว่ามนุษย์เราก็ต้องมีความ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ แต่เพราะฉะนั้นเราต้องเจอความทุกข์มากๆเพราะว่าไม่มีใคร อยาก <coughs> อยากแก่ไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากตาย เราอยู่ระหว่างชีวิตเราก็ยังต้องเจอความ ไม่สบายกายไม่สบายใจ สารพัดทุกข์ ท่านก็เลยออก บำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าเพื่อพ้นทุกข์ หาวิธีหาทางพ้นทุกข์ แต่เป็นความจริงเป็นสัจธรรมที่ทุกคนต้องเจอ วัยก็ค่อยๆเปลี่ยนจากวัยหนุ่มวัยสาวเป็นวัยกลางเป็นวัยชรา เราจะจัดการยังไง ก็โชคดีที่พระพุทธองค์ก็แนะนำเรา หลายสิ่งหลายอย่าง เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อความจริงที่ ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงตามกาลตามเวลา บางสิ่งก็ไม่เปลี่ยน อริยสัจธรรมก็ไม่เปลี่ยน จะเป็นคนหนุ่มสาวหรือจะเป็นคน <coughs> อยู่ในวัยกลางหรือวัยชรา อริยสัจธรรมก็ยัง เหมือนเดิม ยังเป็นสัจธรรมอยู่ดี ข้อวัดปฏิบัติเพื่อ ความสิ้น แห่งความทุกข์ทั้งหลาย ก็ไม่เปลี่ยน ทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาก็ยังเหมือนเดิมจะเป็น หนุ่มสาวหรือเป็นคนแก่ วิธีปฏิบัติ อันเดียวกัน เพียงร่างกายเปลี่ยน เพราะร่างกายเปลี่ยนบางทีความสามารถที่จะ บังคับกายให้ปฏิบัติ บางอย่างอาจจะน้อยลง โดยวัย แต่จิตใจ ก็ไม่มีแก่จิตใจก็เป็นสิ่งที่เราอบรมได้ทุกวันถ้าเรายังมีสติปัญญายังมี ความรู้สึกอยู่ เราก็ยังอบรมจิตใจด้วยธรรมะได้ทุกวัน เรายังกินข้าวได้เรายังปฏิบัติธรรมได้ คนที่กินข้าวไม่ได้ <coughs> ก็อาจจะไม่อยากปฏิบัติ คนใกล้จะตายก็บางทีก็หยุด ไม่รับประทานอาหารแล้ว แต่ที่จริง ถ้าเป็นลูกศิษย์พุทธเจ้ามีศรัทธา เราคงจะอยากปฏิบัติ เจริญศีลสมาธิปัญญาถึงวันสุดท้ายชีวิตเลยถึงร่างกายอ่อนเพลีย เรามีศรัทธาแล้วก็ จะมีความหวังที่จะรักษาจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลถึงวันสุดท้าย วินาทีสุดท้ายของชีวิต วันก่อนอาจารย์ก็ไปเยี่ยม คุณยายชาวพุทธคนหนึ่งที่เคยทำบุญที่วัดเรามายี่สิบกว่าปีตอนนี้ไป นอนพักอยู่ในบ้านคนชราเพราะว่าอาพาธแล้ว ต้องมี พยาบาลช่วย ต้องนั่งรถเข็นหรือนอน ความจำก็เสื่อม จำได้ บางสิ่งบางอย่างแต่ว่า ลืมโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ลืม อาหารก็ยัง ทานเองได้บ้างแต่ว่าต้องอาศัยคนอื่นช่วย เข้าห้องน้ำต้องมีคนอื่นช่วย ก็ธรรมดาสำหรับคนวัยแปดสิบ ที่มีโรค เบียดเบียน อาจารย์ก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจพูดธรรมะให้ฟังแล้วก็สวดมนต์ ตอนที่ สวดมนต์ให้เขาฟังเขาก็ยกมือไหว้มี ยิ้ม เพราะว่านึกถึงอดีตที่เคยมีศรัทธาเขาเองก็เคยสวดมนต์ เคยภาวนาเคยไปวัดไปทำบุญทำทาน เขาจำได้ก็เกิดความสุขใจ แต่ไม่นานความสุขใจก็ผ่านไป จิตก็ กลับไปสู่สภาพไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ เป็นธรรมดาสำหรับคนที่อยู่ในวัยเสื่อม แต่ก็เป็นบทเรียนที่ดีถ้าคนมีศรัทธาปฏิบัติธรรม ตลอดชีวิต ถึงวัยชรา ธรรมะก็ช่วยเราได้ธรรมะก็รักษาเราได้ก็ยังเป็นเหตุให้ มีบุญกุศลเกิดความคิดที่ดีเกิดในใจมีอารมณ์ที่ดี อารมณ์เป็นกุศลขึ้นมาได้ เพราะเรามีพื้นฐานศรัทธาที่เราสะสมมาดังเด วัยหนุ่มวัยสาว เรามีข้อวัดปฏิบัติที่เราเคยบำเพ็ญมาเราอาจจะเคยนั่งสมาธิสวดมนต์ฟังธรรมเคารพในพระเหลืองเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รู้จักการแบ่งการให้รู้จักเมตตาให้อภัยคนอื่น ความประพฤติที่ดีงามของชาวพุทธถ้าสะสมมาหลายปี ถึงวาระสุดท้ายชีวิตร่างกายเสื่อมสมองเสื่อม ก็ยังมีกุศลเหลือบ้างอยู่ในใจ และกุศลเดิมๆก็ไม่ได้สูญหายไปเพียง อาการของร่างกายทำให้ แสดงออกยากแต่ว่า ลึกๆอยู่ในใจมันยังอยู่ อุดหนุนสนับสนุนจิตใจในทางดี ถ้าถึงสิ้นชีวิต ก็บุญกุศลที่ เราเคยทำก็จะ หมุนไป ตามกฎแห่งกรรมช่วยให้จิตวิญญาณเกิดในภพภูมิที่ดีได้ อานิสงส์การปฏิบัติเป็นอย่างนี้ถึงวัยชราร่างกายเสื่อมสมองเสื่อมความจำเสื่อม บุญกุศลก็ยังเหลืออยู่ในใจบ้าง ไม่ได้เสื่อมหายไปไหนเพราะว่ากฎแห่งกรรมก็ มีอำนาจมีพลัง มีพลังที่อยู่เหนือ พลังของร่างกาย ในที่สุดจิตใจสำคัญกว่ามีพลัง มากกว่า ทั้งพลังบุญทั้งพลังของบาป เพราะว่าบางทีมันก็ เป็นเหตุให้ รับวิบากกรรมในภพข้างหน้าชาติข้างหน้า ด้วยไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ ร่างกายนี้เราจะใช้เฉพาะชาตินี้ ถ้าเราฉลาดมีศรัทธาก็ใช้ร่างกายนี้ ประกอบ บุญกุศลเสมอ ทำความดีทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ทำประโยชน์ในสังคมในครอบครัว ถ้ามีศรัทธาเราก็จะใช้ร่างกายนี้ได้ก็เกิดผลดีแต่ว่าในที่สุดร่างกายก็ต้องเสื่อมตามวัย หนีไม่พ้น มันเป็นธรรมชาติ แต่จิตใจบุญกุศลที่สะสมอยู่ในใจแล้วที่เราอบรมจิตใจด้วยสติด้วยปัญญาตลอดชีวิต มันก็ อยู่กับเรา ถึงวันสุดท้ายแล้วก็ข้ามชาติได้ด้วย บางคน ชาตินี้พอมาเจอพระพุทธศาสนามาสนใจให้ทาน ถือศีลบำเพ็ญภาวนาบางที่ เกิดความสุขความสบายขึ้นมาเร็ว นั่งสมาธิสงบใจเป็นบุญเป็นกุศลได้ง่ายเพราะเคยบำเพ็ญมาในอดีตชาติก็มี ถึงร่างกายนี้มีประโยชน์มาก มีสุขภาพที่แข็งแรง มีประโยชน์มากในที่สุด สู้จิตใจไม่ได้ จิตวิญญาณนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ร่างกายก็เป็น ผู้รับใช้จิตวิญญาณ จิตวิญญาณ ถ้ายังไม่บรรลุธรรมตายไปถ้าเราได้สร้างบุญกุศลพอก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี อาจจะมีโอกาสบำเพ็ญปฏิบัติธรรมในชาติต่อไปด้วย ร่างกายก็ต้องเสื่อมตามธรรมชาติเป็น ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันก็ต้องแตกสลายไปกลับไปสู่ธรรมชาติ เลยใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้า ตามที่ พุทธองค์เคยตรัสเคยสอน ทำความดีทำบุญกุศลขึ้นมาในชีวิตต้องเริ่มที่ใจก่อน ทำความชั่ว ก็เริ่มที่ใจ เพราะฉะนั้นท่านก็ให้เราอบรม จิตใจนี้ด้วยความดีสร้างคุณงามความดีแล้วก็พยายามละเว้น ไม่สร้างความชั่ว เพราะว่ามันจะมีโทษ ถ้าเราทำความชั่วจิตใจก็จะสะสมอารมณ์ ที่เราเรียกกิเลส อารมณ์ที่ประกอบด้วยความโลภโกรธหลง ถ้าเราสะสมมาก็จะมีพลังงานมีพลังกรรมเหมือนกันมันจะทำให้จิตใจ มืดมนไม่สะอาดไม่สงบไม่มีความสุขไปเรื่อยๆเพราะตามหน้าที่กิเลสมันก็เป็นอย่างนั้น ส่วนสิ่งที่เราเรียกกุศล ศีลสมาธิปัญญามีหน้าที่ทำให้จิตใจเบิกบาน สว่าง สบายสงบ หน้าที่มันต่างกัน ผลมันต่างกัน ธรรมดาเวลาเรา คุยกับเพื่อนหรือเราเองก็มี ตามกระแสความคิดของตัวเองเรามักจะมองการกระทำว่าเป็น เป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคล เราก็เรียกว่าพูดในลักษณะบุคคละอธิษฐาน คือใครทำความไม่ดีเราจะบอกว่าคนนั้นไม่ดี ใครทำอะไรตามกระแสความโลภ บางทีก็ผิดศีลไปเพราะความโลภบางทีก็ ผิดศีลเพราะความโกรธบางทีก็ผิดศีลเพราะความหลง เราจะบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนั้นขี้โลภคนนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นคนไม่ดี แต่ที่จริงสิ่งที่ไม่ดีก็คือกิเลสที่อยู่ในใจที่ บังคับจิตใจให้ คิด ในทางหนึ่ง แล้วก็บังคับวาจาและกายทำตาม แต่กิเลสก็ไม่ใช่ตัวบุคคลสุดท้ายกิเลสก็เป็นอารมณ์ อันหนึ่ง เป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีหน้าที่ สร้างความวุ่นวายความทุกข์อยู่ในใจ ถ้าเราตามมันถ้าเราเก็บมันไว้ในใจถ้าเราเลี้ยงมันไว้มันจะมีหน้าที่ทำให้เราทุกข์ แต่ว่าไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคลมันก็เป็น พลังงานอันหนึ่งที่เกิดจากมิจฉาทิฏฐิความคิดผิดความเข้าใจผิด และเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ ถ้าเราพิจารณาตัวเองการกระทำของตนว่าโอ้ความโลภมันทำให้เราทุกข์ เราจะมีกำลังใจพยายามหาทางหาวิธีทางละมันให้ได้ ที่จริงพระพุทธเจ้าบอกถ้าเรายังไม่เห็นกิเลสไม่เป็นไรให้เราปฏิบัติในทางที่ถูกต้องตามหลักสัมมาทิฏฐิไปก่อน เช่นท่านบอกให้เรารู้จัก <coughs> รู้จักประมาณ รู้จักอยู่ด้วยความพอเพียงในชีวิต แสวงหาทรัพย์สมบัติ เงินทอง ได้เพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว แต่ให้เรารู้จักประมาณ อันนี้เป็นวิธีป้องกันไม่ให้ความโลภเข้ามานำหน้าในชีวิต คือเราทำงานขยัน เราสมควรที่จะได้ สิ่งตอบแทนค่าตอบแทนแต่ว่า ให้รู้จักบริหารเงินให้เป็นรู้จัก ความรู้สึกที่พอดี จะได้สงบจะได้จะได้รู้จักพอใจในสิ่งที่เราหาได้ในชีวิต ถ้าไม่ ให้เวลาไม่ให้เอาใจใส่ในสิ่งเหล่านี้ เรามักจะหลงตามกระแสความโลภ และความโลภบางทีก็เพิ่มขึ้นได้ด้วย ทวีขึ้น เหมือนมีอำนาจความโลภมันเป็นสิ่งที่มีอำนาจไม่มีสิ้นสุดเพราะว่ามันประกอบด้วยตัณหา และตัณหาก็เหมือนเป็นสายแม่น้ำสายน้ำที่ไม่มีสิ้นสุดมันจะไหลไม่หยุดไหลไปเรื่อยๆ ถึงบางครั้ง เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเรายังมีความโลภอยู่ในใจความไม่พอใจในสิ่งที่ได้มาไม่นานเหมือนจะเข้ามา ได้มาก็ต้องการอีกต้องการเพิ่มต้องการ ใหญ่กว่า สวยกว่าดีกว่าดีกว่าเดิมมันไม่หยุดไม่นิ่ง ท่านก็เลยให้เรารู้จัก ประมาณในการบริโภคทรัพย์สมบัติเงินทอง รู้จักสร้างความพอใจในสิ่งที่หาได้โดยหลัก ศีลธรรมไม่เบียดเบียนคนอื่น ตามหลักเราเรียกสัมมาวาจาสัมมา อาชีวะ เลี้ยงชีพในทางที่ดี ที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำลายคนอื่น ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นี่เป็นหลักที่จะช่วยตัดความโลภออกจากใจดังแต่แรกเลย รู้จักประมาณรู้จัก ระงับความโลภในบางกรณีอยู่เช่น อาจจะมีโอกาสที่จะทำอะไรผิดกฎหมายแต่เรารู้อ่านี่ก็เป็นความโลภเป็นกิเลสอันหนึ่งที่จะนำโทษมาให้เพราะจะนำวิบากกรรมเข้ามาอาจจะเกิดปัญหากับคนอื่นกับ ผู้มีอำนาจ เราก็เลยไม่ทำตาม มันก็ต้องรู้จักพิจารณาตัวเอง และก็พยายามสร้างความสุขที่เรารู้จักพอใจในสิ่งที่มี บุคคลก็เหมือนกันเราต้องรู้จัก พอใจใน บริวารหมู่คณะเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และที่สำคัญก็สามีภรรยาก็ต้องรู้จักพอใจ ในคู่ครองของตน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำยาก เพราะว่า อยู่ด้วยกันบางทีก็เบื่อบางทีก็ทะเลาะกันเถียงกันเป็นธรรมดา แต่ว่าเราต้อง พยายามพิจารณาลึกๆมองเห็นความดีในคู่ครอง แล้วก็สร้างความสัมพันธ์สัมพันธ์ที่ดี ให้อยู่ด้วย ความเป็นมิตรมิตรภาพความเป็นกัลยาณมิตรแทนที่จะอยู่แบบ เป็น คู่แข่ง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพยายามบังคับอีกฝ่ายหนึ่ง ให้เราอยู่เป็นกัลยาณมิตรคือสนับสนุน ให้คู่ครองทำความดี ช่วยให้เขามีศรัทธาช่วยให้เขาทำความดี ถ้าเราเข้าใจหลักนี้ เราสร้าง ความเป็นมีเมตตามีความเอื้อเฟื้อเพื่อ เผื่อแผ่กับ คู่ครองกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงแล้วก็เรารู้จักพอดีพอประมาณใน การใช้สอยสิ่งของในการแสวงหาทรัพย์สมบัติ นี่เป็นหลักชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมะของพระพุทธเจ้าและจะทำให้กิเลสเบาบางลงไปได้ทันทีเลย จะทำให้เราพิจารณาสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้เข้ามาสิ่งที่เราใช้ทุกวัน ให้เกิดปัญญาด้วย ให้เรารู้จักพินิจพิจารณา ถ้าเราไม่พิจารณาไม่คิดมันจะเป็นยังไงก็มักจะทำตามอารมณ์ก็เลยถ้าอารมณ์ความโลภเข้ามา ก็ ที่ว่ามาความโลภก็มีหน้าที่ ทำให้จิตวุ่นวาย ไม่นิ่งไม่สงบ ทำให้เราต้องคิดถึงสิ่งที่เราอยากได้ตลอดเวลาจนกระทั่ง เราหาทางเอามา จะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามหรือจะเป็นทางที่ไม่ถูกบางทีก็ไม่เลือก เพราะอำนาจกิเลสความโลภ เมื่อความ โกรธก็มีความสัมพันธ์กับความโลภเหมือนกันเพราะบางทีเราอยากได้มากๆความโลภเข้ามาในใจ ยังไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็เกิดความไม่พอใจขึ้น ใครขัดขวางทางก็ ไม่พอใจกับเขา บางทีก็ไม่พอใจกับตัวเองที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ โทษตัวเองบ้างโทษคนอื่นบ้าง ความโกรธกับความโลภมันก็มาด้วยกัน คู่กัน แต่ที่สำคัญคือความโลภความโกรธความหลงก็ไม่ใช่ตัวบุคคลก็เป็นกิเลส เป็นอารมณ์ของใจอันหนึ่งที่จะเกิดจากความหลงความไม่รู้ อวิชชา ขาดสติ ท่านก็เลยให้เราฝึกให้มีวิชามีสติมีความรู้และก็มีปัญญามากๆจะได้รู้ทันกิเลสเห็น ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งสมาธิแต่ในแต่ในชีวิตประจำวันให้เรารู้จักพิจารณาสิ่งที่เราทำ เราทำตามกระแสกิเลสหรือทำ สอดคล้องกับธรรมะของพระพุทธเจ้าอันนี้เราต้องถามตัวเองเสมอ ที่ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้า เราก็ต้องถามว่าใจตัวนี้ มาจากไหนมาจากกิเลสหรือมาจากธรรม ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาสติปัญญาสิ่งที่ดีงามหรือประกอบด้วยความชั่วชั่วความเลวร้าย สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ต้องถามตัวเองเสมอสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำมันมาจากไหน เรามีสิทธิ์เราเป็นมนุษย์เรามีสติปัญญาเรามีสิทธิ์ที่จะ สร้างความคุ้นเคยความรู้กับตัวเองได้เสมอ พิจารณาตัวเองได้แล้วก็เปลี่ยนแปลง ความคิดหรือการกระทำของตนได้เสมอ ไม่ใช่ว่าเราต้องทำ ตามกิเลสถ้าเรา ฝึก รู้จักบังคับตัวเองรู้จักสร้างประโยชน์ สร้างความคิดที่ดีสร้างประโยชน์ประโยชน์ ด้วยกายวาจาใจเราก็เปลี่ยนกระแสการกระทำของเราได้ให้เป็นไปตามกระแสธรรม แทนที่จะเป็นกระแสกิเลสเราทำได้ แต่เราต้องฝึก ที่เราเรียกการปฏิบัติธรรมหรือการฝึกฝนอบรมตัวเองก็อยู่ตรงนี้ สร้างนิสัยที่ดีการกระทำที่ดีทางกายวาจาใจ แล้วค่อยๆละ นิสัยที่ไม่ดีที่มีโทษที่นำความทุกข์มาให้ คือเปลี่ยนนิสัยนั่นเอง ด้วยการกระทำด้วยการฝึกหัดปฏิบัติของเรา ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถึงจะยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชีวิต มันจะสร้างกระแส ของบุญของกุศลขึ้นมาในใจถึงวัยชรา จิตใจร่างกายอ่อนเปลี้ยอ่อน ไม่แข็งแรงแล้วหรือมีโรคมาเบียดเบียนลำบากในวัยชรา แต่จิตใจจะมีกระแสบุญกุศลช่วย ให้เราคิดดีให้เราระลึกถึงสิ่งที่ดีงามระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ได้ นึกถึงบุญกุศลที่ตนเองเคยทำได้นึกถึงบุญกุศลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ได้ โดยอำนาจบุญกุศลที่สะสมมามันจะให้ส่งผลอย่างนี้ บุญกุศลกุศลก็ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันมันก็เป็นอารมณ์ไฟไฟดี อกุศลบาปก็เป็นอารมณ์ไฟชั่ว ในที่สุดที่เราเรียกคนดีหรือคนเลวคนดีคนชั่ว อันนี้เป็นแค่อาการหรือเป็นชื่อที่เรา ใช้เพื่อสื่อสารที่สะดวกแต่ที่จริงมันอยู่ที่ อำนาจธรรมหรืออำนาจกิเลสอันไหนกำลังคุม จิตใจของเรา ถ้าเราลงทุน เสียสละแบ่งเวลาให้เราฟังธรรมบ่อยๆทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาบ่อยๆกระแส ธรรม มันจะแรงมันจะมีอำนาจ แต่ถ้าเราไม่ทำ กระแสกิเลสมักจะเข้ามาครอบงำจิตใจทุกวัน โลภโกรธหลงชนะทุกวัน เรารู้ว่ามันมันยังไงโลภโกรธหลงชนะจิตใจควบ คุ้มครองหรือครอบงำจิตใจทุกวันมันเป็นยังไงก็มักจะมีเรื่องทุกข์ ทุกข์กับตัวเองทุกข์กับคนอื่น คุณโยมวันนี้มาวัดคุยบอกไม่ค่อยมีปัญหากับคนอื่นแต่ชอบโทษตัวเอง ตำหนิตัวเองทุกเรื่องไม่สบายใจไม่พอใจกับตัวเองเสมอก็เลยไม่ไม่มีความสุข บางคนตรงกันข้ามมีความทุกข์กับคนอื่นเสมอไม่ถูกกับคนนี้ไม่ถูกกับคนนั้นทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะกับคนนั้น แต่อยู่กับคนตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรแต่บางคน อยู่กับคนอื่นได้ แต่ตำหนิโทษตัวเอง แล้วแต่แต่ทั้งหมดอันนี้เกิดจากกิเลส มันจะเกิดจากธรรมถ้าเราสร้างความทุกข์ในใจแสดงว่ากิเลสกำลัง อาละวาดกำลังทำหน้าที่อยู่ในใจ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขต้อง จัดการไม่ใช่ปล่อยให้กิเลสชนะทุกวันทุกวัน จิตใจมันจะเสื่อมและความทุกข์จะเข้ามาจนกระทั่งมันเป็น ความชินของจิตใจที่จะทุกข์ ก็เกิดอาจจะเกิดอาการซึมเศร้า มันจะค่อยๆดึงลากจิตใจลงไปเรื่อยๆวาระสุดท้ายชีวิตก็จะไม่มีความสุขเหมือนกันเพราะ ใจก็ไม่ได้เป็นบุญกุศล เพราะฉะนั้นท่านให้เราตั้งใจปฏิบัติทุกวันอดทน และพยายามสร้างบุญกุศลขึ้นมาทุกวัน อดทนในการทำทานศีลภาวนาทุกวันทุกวัน ค่อยๆอบรมจิตใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆและสิ่งที่ดีงามจะขึ้นมา ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำธรรมะเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะ
หันธรรมยังธัมมกถาสาธุการังพนามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ